สวัสดีครับมา อยู่ผมอีกแล้วและวันนี้ผมจะมาอยู่กับการ โยนโกเลมสิบตัว เอ่อ ขอโทษครับพี่ผมจะยิงอีกตัว นั่นแหละ นั่น มันต้องอย่างนี้ อืม เออ เออตัวสุดท้าย ก็ สงสัยจะขุดไวไปหน่อย ก็ไปเราจะเอาอะไรไปทำลายกำแพงเนี่ย เอาเป็นว่า เราขุดดินตรงนี้ ต่อเป็นทางขึ้นไป โอ้ยโอ้โหอุ้ย แรงอะไรขนาดนี้เนี่ย ก็ เขาลืมเรื่องอาการโมโหผมไปแล้ว เอ่อขออนุญาตนะคุณดู ผมจะได้ยิงตัวได้ ตัวนั้น มานี่ดิ ตัวนี้ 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 และตัว ตัวนั้นด้วย ล่อน เราก็มาเริ่มกันเลย อืมอืม อืมสิบตัวเหรอ สิบตัวเหรอ สิบตัวจะสู้ผมได้หรือเปล่า นั่น มาดิกระเจี๊ยบ แกก็รู้นี่ว่าฉันเอ่อเทพขนาดไหน เอ็นชาร์จนะบอกให้ โอ๊ยตายอยู่ พวกแกก็ ตายซะ โทษทีกระเจี๊ยบ กำแพง มาเด้ อุ้ยอุ้ย ขอ เฮ้ยไอพวกกระเจี๊ยบชั่วร้ายจริงๆเลย แล้วก็ เข้ามา ขอโอกาสรอบสองนะพอดีว่ามันตกไวไปหน่อย ก็ ดับแล้ว ธนู กระสุนกระสุนและกระสุน ค้อน ไฟแช็กไฟแช็ก ค้อนแอปเปิลทอง อิฐและระเบิด ก็ ใกล้มืดแล้ว
Set the time to เจ็ดหมื่นสามพัน
เรามาเริ่มความสนุกกันต่อ ครับ เรา หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้ว พวกกระเจี๊ยบเอ๋ย แกไม่รู้ซะแล้วว่าบ่อน้ำอยู่ไหน กระเจี๊ยบ อืม กระเจี๊ยบเอ๋ย เออ มันต้องอย่างนั้น เก็บตัวนี้ เฮ้ย เกือบตาย มาเด็กกระเจี๊ยบกำแพงไฟอ่ะ เคยเห็นไหม สู้กับกระเจี๊ยบมันง่ายอย่างนี้นี่เอง มาเด้ มาเด้ อ่ายังเหลืออีกตัว ก็ พี่โดนผมแน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปึ๊บ ไม่ตาย โอเค สู้กระเจี๊ยบง่ายจังเลย รับไม่ได้กับความง่ายนี้ ก็ กระเจี๊ยบ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ มาดิทำในระยะใกล้เถอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมร่อนได้ครับกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบฉันไม่กลัวแกหรอก โอ้ก็นิดหน่อย อุ้ยอูฐ มาได้ยิงมาก่อนเลยหลบแบบดิจิตอล สู้กับนักธนูของอูฐ แกก็มีนักธนูส่วนตัวเหรอ อืม อืมไม่ตายแล้ว ฉันไม่แกเลี้ยงอูฐหรอก มันเป็นสัตว์ชอบถุยน้ำลาย ของเทรด ก็ ของเทรดแกกาก ดีกว่า เบาเสียงหน่อยดีกว่าเสียงอาจจะดัง เอาครับและนี่ก็คือศึกระหว่างนักธนูที่ตายไปแล้วกับกระเจี๊ยบ นักมวย พวกแกคิดเหรอจะสู้นักมวยอ่ะ เออไอตัวนี้ออกไปข้างนอกเออขึ้นไป มันตายเพราะผมก็เจ็บหน่อย เออ อย่ามายุ่งเลยไหม แกทำให้นัก ไอพวกนี้มันชอบยุ่งจังเลย กระเจี๊ยบสู้ๆ เออ เจี๊ยบเจี๊ยบ เก่งมากเลยกระเจี๊ยบ ต่อไปก็ตาแก ต่อไปก็เจี๊ยบ ปะทะ อืม ไปเรื่อยๆโทรศัพท์ยังไหว และนี่คือ สิบตำนานโกเลมปะทะกระเจี๊ยบ ไปไปไป เดี๋ยวทำไมติดไฟอ่ะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับตำนานโกเลม ดูซิว่ากระเจี๊ยบสู้ได้ไหม บางตัวก็เป็นพันธมิตรกับกระเจี๊ยบนะครับยิงกันเองซึ่งเราจะตัดพันธมิตรโอเค ไอตัวขี้โกงอยู่ไหนบ้าง อันนั้นถือว่าไม่ขี้โกง ก็ ซอมบี้ไม่เกี่ยว แต่ก็ช่างเถอะ สิทธิ์ตำนานโกเลมช่วยได้หรือเปล่า ไอตัวข้างบนเดี๋ยว ช่วยกระเจี๊ยบให้สักตัวแล้วกันอ่ะ เอาไปกิน โอเค ผมช่วยได้เยอะเลยกระเจี๊ยบ โอ้โห ดูตรงนี้ดิ เห็นแล้วขนลุก ก็ โอ้ ว่าแล้ว อือหือ น่ะ แบบว่า โคตร ซุปเปอร์โหด เดี๋ยวขอทดสอบแป๊บ ถ้าเราทำอย่างเงี้ย อืม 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 กระเจี๊ยบอย่าเพิ่งไปไหนแล้วกัน อย่าไปเรื่อย ไปเรื่อยๆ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  ประมาณนี้ เยอะกว่านี้อีก กระเจี๊ยบจะรู้สึกยังไง ปุ๊ โอ้ย ถึกทนจังเลยนะกระเจี๊ยบโป๊ะ ไม่ตายก็ เอานี่ ไปทำให้กระเจี๊ยบรู้สึกเจ็บแล้วกัน เย้หาคอนเทนต์ไหนเกี่ยวกับกระเจี๊ยบต่อดี ผมเป็นคนที่ชอบใช้โกเลมมากเลยนะ ก็งั้นก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ